Garmin Forerunner สองสี่ห้า นะครับ นี่นะฮะ อาการก็คือปุ่มกดนี่นะฮะจมติดนะครับ ดูระดับนะครับ แข็งนะครับ แล้วก็แข็งหมดเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็สนิมกินนะครับ ก็ต้องทำการเปิดออกมาเปลี่ยนสวิตช์ข้างในนี่นะฮะ ด้านล่างซ้ายนะครับ ปุ่มเลื่อนลง แล้วก็เป็นสนิมติดตายนะครับ ซึ่งกดไม่ได้นะครับ เด้งไม่เด้งนะครับ ก็ Garmin Forerunner สองสี่ห้า คิดจะซ่อม Garmin ที่ไหนในประเทศไทยคิดถึงร้าน ร็อคลีไบค์ นะครับ ก็ชำนาญการนะครับ มีอะไร Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็นี่นะครับ ก็ต้องเปิดออกมาซ่อมนะครับ แกะล้างทำความสะอาดเปลี่ยนอุปกรณ์ข้างในนะครับ ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้ แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ยิ่งสนิมกินแบบนี้นะครับ ก็พอเปลี่ยนระบบแล้วก็จะเป็นช่องทางให้สนิมเข้ามาได้อีกเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็แนะนำว่าไม่ควรใส่ลงว่ายน้ำนะครับ แต่กันเหงื่อกันน้ำราดตัวได้แน่นอนนะครับ อันนี้ขาดการดูแลรักษานะครับ ก็ดินทรายเข้าไปอัดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ